ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันจันทร์นะครับ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจที่จะ เข้าไปเทรดและเก็งกำไรกันนะฮะ จากสถานการณ์ SET Index ที่เราได้พูดกันไว้นะครับมันอยู่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตื้อๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเก็งกำไรล้วนๆนะครับ ก็อาจจะมีถืออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าใจกล้าหรือว่าอะไรแค่ไหนนะครับ มาดูตัวหุ้นที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกเลยนะครับจริงๆแล้วเป็นติดล้อนะครับแต่มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแรกให้เป็นติดล้อก็แล้วกันนะครับลอง หาจังหวะจับจังหวะเข้าดูนะครับสำหรับติดล้อนะครับ ครับเรามาดู สูตรของเราเลยดีกว่านะครับแล้วตัวที่น่าสนใจนะครับ เริ่มต้นที่ตัว sccc นะครับหรือว่าสยามซีเมนต์นะครับเป็นปูนเล็กนะครับเราได้เห็นว่าปูนใหญ่เนี่ย outperform ไปค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ปูนเล็กเนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวตามนะฮะ เราดูกราฟของปูนเล็กแล้วเนี่ยนะครับมันเบรกตัวขึ้นไปเยอะนะครับสูงนะครับ10 เปอร์นะครับแล้วก็ อีก1 เปอร์นะครับแล้วก็ปรับตัวย่อลงมานะครับ เรามาดู volume ตรงนี้นะครับมันลดลงนะครับแรงขายไม่มีนะฮะ พอแรงขายไม่มีเนี่ยโอกาสที่มันจะโยกปรับตัวขึ้นไปเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะช่วยในการประคองเซตได้ด้วยเช่นกันนะครับ sccc นะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก210นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า free float มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัว sccc นะครับ PE น้อยมากนะครับ14 BBV 1.5 นะครับ free float อยู่ที่27นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้า free float น้อยนะครับมันสามารถลากราคาขึ้นไปได้นะครับ มาลุ้นกันนะครับสำหรับ sccc นะครับตรงนี้มีแก็บกำไรนะครับ upside คาดหวังที่20 เปอร์ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ sccc เนาะ ตัวที่2ตัวถัดมาเป็น ผมมองว่าเป็นกลุ่มวัสดุก่อสร้างยังคง outperform นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับการก่อสร้างอยู่นะฮะ เป็น toa ได้ไหมวะได้นะครับ toa นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ volume ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูง volume การขายไม่ค่อยมีนะฮะ แล้วก็กราฟลักษณะเนี่ยเป็นการกลับตัวนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ toa นะ toa ถ้าเราวัด นะครับว่าตรงนี้เป็นจบรอบของการลงแล้วนะครับ วัดจากจุดโล ไปจุดไฮ นะครับ มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะ คร่าวๆแล้วกันนะฮะ แนวต้านของTOA นะครับ จะอยู่ที่ 41 นะครับ 48 นะครับ แล้วก็ 58 ด้านบนก็ตามนี้เลยนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะไปได้ถึงขนาดนี้หรือเปล่า เราไม่รู้นะ เราคาดหวังที่จุดต้านเดิมก่อนละกันนะครับ ว่าถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ ถ้ามันบวกตามที่เราคิดไว้เนี่ย นะครับ ก็คือ 20 เปอร์นะฮะสำหรับ TOA นะครับ น่าสนใจนะครับ ถ้าบวกขึ้นไปอีกที่ 48 เราก็ได้ทั้งหมด 40 เปอร์นะครับ มันก็ไม่น้อยนะฮะ ถ้าขึ้นไปนี่ก็น่าจะเป็นร้อยแล้วมั้งครับเนี่ย 70 นะครับ แต่มันเป็นหุ้นตัวใหญ่นะครับ คาดหวังตัวเล็ก คาดหวังราคา upside ไม่ได้ไม่เยอะนะฮะ เอา 20 ก่อนละกันนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เป็น ทีม G นะครับ ทีม G เป็นกลุ่มก่อสร้างนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย sideway คล้ายๆกับ TVO มาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เหมือนอยากจะ เบรกกรอบ New High นะครับ ที่ 2.9 เนี่ย 2.9 หรือ 3 บาทตรงเนี้ย ถ้ามันสามารถเบรกขึ้นไปได้เนี่ย upside มันเปิดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จาก 3 ก็อาจจะเป็น 6 ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง 2.3 ก็ 4.6 นะฮะ เราคาดหวัง high ก่อนนะครับ high อยู่ที่ประมาณสัก 20% นะครับ high 20% นะครับ แต่ถ้าสามารถเบรกนะครับ จุด 3 บาทตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ทีม G เนี่ยคาดหวัง upside เปิดด้านบนนะครับ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ 70-90% นะครับ แต่ผมว่ามันน้อยเกินไปเนาะมันไม่น่าจะ แค่นี้นะฮะ เนี่ยครับ จากราคา 2 บาทนะครับ ก็จะคูณ 2 ก็เป็น 4 นะครับ คูณ 3 ก็เป็น 6 นะครับ ก็ได้ตกประมาณสัก 6 บาทได้เลยนะครับ ถ้ามันสามารถเบรกกรอบตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วการวิ่งของ พวก IPO ที่เข้ามาได้ไม่นานเนี่ยจะวิ่งประมาณสัก 300 เปอร์3เด้งนะฮะ 3 เด้งก็อยู่ประมาณสัก 6 บาทนะครับ ก็ประมาณ100 กว่าเปอร์นะครับ ถือถึงหรือเปล่านะครับ ถือยากนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็ตรงนี้ขายก่อนนะครับ สำหรับทีม G นะครับตัวที่3แล้ว ตัวที่4 <coughs> ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มก่อสร้างนะครับเป็นตัวเดิมที่ ยังตึงๆอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ขึ้นสักที เชียร์ไปรอบที่แล้วก็ขึ้นไปหน่อยแล้วก็ ยังปรับตัวลดลงมานะครับยังคง sideway อยู่ในจุดนี้นะครับ ถ้าทะลุกรอบ sideway ระหว่างตรงนี้นะครับ 6.6 กับ5.8 บาทเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมอง upside เปิดด้านบนนะครับของ uniq นะครับ ก็ตามลำดับเลยนะครับแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ14 9อะไรเงี้ยครับ แต่ยังไงก็ตามต้องทะลุตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ 6.5 นะครับทะลุ 6.5 ไป 9 บาทนะครับทะลุ 9 บาทไป 14 นะครับสำหรับ uniq แล้วก็เป็นกลุ่มที่ ยังคงอยู่ด้านล่างนะครับของกลุ่มก่อสร้างที่เป็นต้นเทรนนะครับ กราฟเนี่ยยังคงเป็นต้นเทรนนะครับถ้าถือแล้วรอได้เพื่อนๆจะได้กำไรคำโตนะครับ pylon นะครับ ถ้าเบรกทะลุ 4.5 ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีแนวต้านอีกจุดหนึ่งคือ 5 บาทนะครับ ก็จะมี high ด้านบนพอสมควรนะครับเนี่ยนะฮะ แต่มันเบรกกรอบขาลงมาแล้วนะครับสำหรับ pylon สวยนะครับ seafco นะฮะ เช่นเดียวกันกับ pylon ครับ คือตอนนี้กำลัง ฟอร์มตัวนะฮะ ฟอร์มตัว sideway นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่สนใจนะครับคือราคามันยังไม่ได้เบรกช่วง uptrend ก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับแต่ตรงนี้คือราคาต้นเทรนนะครับราคาต้นเทรน seafco เช่นกันนะครับทะลุนะครับ5.20 บาทนะครับก็จะมา7บาทนะ รู้7บาทนะครับก็มา10นะครับสำหรับ seafco pylon แล้วก็ อีก หนึ่งตัวนะครับก็คือเป็น syntec นะครับเป็นกลุ่มก่อสร้างเช่นกันนะครับ ตัวนี้กราฟก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็เบรกตัวสูงขึ้นมาแล้ว ถ้าราคาของ syntec นะครับสามารถปรับตัวเหนือโซน sideway ตรงนี้ที่ 2.26 เลยขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็เบรกทะลุ 2.66 นี่ upside เริ่มเปิดแล้วครับเพื่อนๆก็จะมองที่4บาทแล้วก็5บาทได้เลยนะครับ ตามลำดับครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆฝากดูกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จ้องไว้ดีๆเฝ้าดีๆนะครับสวัสดีครับ